ค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับกลุ่มได้โปรดเถิดทานตะวันนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะมาอธิบายโค้ดของ Digital Input นะคะ เริ่มจากเราจะทำการเขียนโค้ดในตัว Arduino IDE นะคะอย่างแรกนะคะเราจะทำการประกาศใน void setup นะคะ ก็คือ serial begin อยู่ที่ 115,200 นะคะ จากนั้นจะทำการกำหนดขาตัว pin mode เป็นขาที่ 22 เป็น input นะคะ แล้วก็จะมาเขียนโค้ดในตัว while loop นะคะ ให้ทำงานวนซ้ำนะคะ ก็จะเป็น serial print line digital read 22 นะคะ ก็จะทำการให้ตัวดิจิทัลอ่านค่าขาที่ 22 แล้วก็หน่วงเวลาเป็น 50 วินาทีนะคะจากนั้นนะคะไปดูการทำงานกันเลยค่ะ อันนี้อยู่ใน Serial Monitor นะคะ ถ้าเราปล่อยก็จะเป็น 1 ถ้าเรากดก็จะเป็น 0 นะคะ กดที่ตัวขาที่ 22 นะคะ จากนั้นไปดูที่ Serial Plotter ค่ะ ถ้าเราปล่อยนะคะ ก็จะเป็นเส้นตรงนี้ ถ้าเรากดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ